ขยะมีหลายประเภท แต่ละประเภทที่น่ากลัวคือขยะอิเล็กทรอนิกส์ ถ้ากำจัดไม่ดีก็จะเป็นอันตรายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้ ในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มีเรื่องที่น่าตกใจคือ มีปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งสาเหตุหนึ่งเกิดมาจากมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ มีการสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์มากขึ้น เนื่องจากเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์ก้าวหน้ามากมาย เมื่อมีของใหม่ ของเก่าบางชิ้นก็จะถูกทิ้งไป แต่ขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เราไม่สามารถนำไปใส่ถุงดำเหมือนขยะทั่วไปได้ จึงทำให้ขยะจำพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์มีปริมาณมากขึ้น
แล้วเราจะกำจัดขยะได้อย่างไร หากทุกคนหันมาปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน จะได้ลดการสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยกันลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วย โดยเริ่มจากการจัดการขยะด้วยหลัก สาม อาร์ ง่ายๆ ดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง Reduce คือการใช้น้อยหรือลดการใช้จากการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก สอง Reuse นำของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ซ้ำ นำไปซ่อมแทนการซื้อใหม่ สาม Recycle นำวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ มาแปรรูปด้วยกรรมวิธีต่างๆ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกที่เราอยากจะแนะนำในการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ นั่นก็คือแอปนี้เลยค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดได้ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปให้นะคะ เมื่อรู้จักการกำจัดขยะได้ถูกวิธีแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วย เรามาช่วยกันกำจัดขยะให้ถูกวิธีกันนะคะ เพื่อโลกที่สดใสน่าอยู่ของเราค่ะ